พักก่อนจ้ะ ไปนอน ใดๆก็คือลำไยเด้อ หยุดจ้ะหยุดจ้ะหยุดจ้ะ ไปไกลๆเด้อ ไปนอนก่อนอีกให้หน่อยจ้ะ พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวเลิกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหลอนมายาคุมน้องคนกลับไปนอนนอนพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวเลิกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหลอนมายาคุมน้องคนกลับไปนอนนอนนะพักพักพักเธอคนกลับไปพักก่อนอย่าเพิ่งทักทักทักเธออย่าเพิ่งไปทักก่อนแล้วรีบไปอัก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 ใช่ไหมเราจะเห็นนะหล่อนมีพิรุธเลยรีบชุดกันไว้ก่อนเห็นเธอบอกอย่าพักผ่อนนะใส่เสื้อซ้ำซ้อนจนจะเห็นน้ำย้อนย้อนแต่บางคนกลับไปซักก่อนใส่เสื้อไปร้อนแต่นะผู้ชายที่บอนฉันแต่งหน้าสะออนอันอีกสักพักก็ร้อนจอนและ Oh my god นี่ฉันนี่หรือไรโนวิงโกหาพวกผู้ชาย I said oh my god แต่งตัวคนมิดชิดพี่แอบคิดว่าหนูขายนะตายแล้วหายเหรอเลิกแล้วควรหยุดหาหรือว่าเอาเวลาไปจ่อยหมอนะว้ายไม่ได้เหรองั้นพวกเราควรหยุดจักแล้วก็กลับไปพักก่อนนะพูดไม่ลืมไม่ลืมไม่มีแค่เรื่องมึงพูดอะไรพูดแล้วชิบหายมันเลยไปแต่มันก็ไม่แค่เล่น take it out yeah talking shit all day and you always doing nothing but comes you walk มึงดูสิ what can I do fuck it up yeah ก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวเลิกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหลอนมายาคุมน้องคนกลับไปนอนนอนพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวเลิกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหลอนมายาคุมน้องคนกลับไปนอนนอนนะไปต่อไม่สะดุดเรื่องผู้ชายไม่มีหยุดหลุดจากคนนี้มึงควรพักก่อนสักนิดก่อนที่เขาจะทำและให้หัวใจมึงเป็นพิษคิดจะพักก็คิดแค่แต่คิดจะซักก็บรีสไงคิดจะอยากให้พักไม่ได้คิดจะรักให้ทักแชทแค่คิดถึงโนมิลี่อยู่ในวัยอยู่พี่พี่ส่วนมึง RIP is calling bitch me limit ได้ไหมใจดี ใส่มึงก็เข้าโสมมพูดเผาเพื่อนอ่ะตรงนั้นเสาธงแอบแล้วทำเป็นพูดแล้วก็ขอให้หลัวชมมึงอย่ามาทำพูดมาเดี๋ยวจะมาลาที่หัวโนลิวหลอกดูกสักแต่พูดพูดนี่พูดนู่นลิวเลี้ยหูเราตัวแสหลูสมคุณล้านคูณป่าไม่มีหัวหลุดถ้ามึงพูดไม่จริงก็ขอให้มึงอะโจโจพูดพูดพูดไม่ได้ชอบเพราะเวลามันพาร้อนมึงพูดไม่รู้เรื่องคนกลับบ้านไปนอนมอน Yo bitch talking shit คนไหนมาไปซ่อนฮอนพักบ้างนี่พักผ่อนก็ที่จะร้องพักก่อนพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวเลิกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหลอนมายาคุมน้องคนกลับไปนอนนอนพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวเลิกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหลอนมายาคุมน้องคนกลับไปนอนนอนพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวเลิกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหลอนมายาคุมน้องคนกลับไปนอนนอนพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวเลิกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหลอนมายาคุมน้องคนกลับไปนอนนอนนะ
My first night out with you. Treat me right and buy me shoes. Let me be your fantasy. Play with me. I wanna be your girl. Just give me some time, I'll be ready. Do my makeup, bathe in my perfume. Quick shower won't take too long. I'll be done, just sing this song. So wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design. Let's